กราบสวัสดีขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกม channel ดีที่จะพาไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนโนโนวันนี้เราอยู่กันกับนะค่ายบาคาร่าค่ายหนึ่งที่ชื่อว่า World Casino นะครับมา แต่เราจะไม่เล่นบาคาร่าเราจะมาเล่นนี่เลยรูเล็ตนะจ๊ะ รูเล็ตมาเล่นยังไงนะหรอไม่บอกหรอกนะแต่มันก็มีสีแดงกับสีดำ คล้ายๆกับไฮโลนั่นแหละ กติกายังอ่านไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยแต่วันนี้พกทุนมา 1,000 บาทอยากจะลองเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะครับมันมีสูตรนะสูตรอะไร ไม่บอกกับสูตรเตี๋ยวหรือเปล่า สีดำแล้วกัน 1,000 บาทนะครับผมนะถ้าไปเล่นไฮโลก็น่าจะเป็นสูงต่ำนั่นแหละดำกับแดงนะช่างมันนะเราเอาดำไว้ก่อนแต่ถ้าออกเลขศูนย์ก็เป็นสีเขียวเอ้ยใช่ป่ะ ไม่รู้นะไม่รู้กติกานะแต่ชอบสีดำ ไปหมุน อันแน่มีหยุดด้วยสกูอันแน่หมุนมาแล้วนะครับฝากช่องหน่อยละกันสำหรับนักล่าเกมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับการล่าเกมของเรา แต่ถ้าอยากจะล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่ @88union นะครับผมมา ล่วงสีอะไรวะโอ้โห เห็นแล้วสีดำ แน่นอนสีดำนี่เลยสีดำสีดำสีดำ you win 1,000 บาทแหม เอาว่ะไปมาก็คล้ายๆบาคาร่านะแต่ว่าบาคาร่ามันจะยากนิดหน่อยตรงที่ มันต้องลุ้นแต้มใช่ไหมของเราลุ้นแค่สี บวกมาแล้วโอ้ย รอบแรก มาอีกสักหนึ่งที เอามาเลือกเลขได้อ่ะซ้ำสีดำแล้วกันนะ ถ้าเป็นไฮโลก็สูงต่ำนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นบาคาร่าก็น่าจะเป็น banker player มาไม่ลุ้นอะไรลุ้นสีอย่างเดียว มาน้องหนูหมุนหมุนนี่เดี๋ยวน้องตั้งสกรูแป๊บนึง หากอยากจะร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยนะครับที่ @88union นะจ๊ะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ลูกค้าใหม่มากมายเลยนะลองไป add กันดูแล้วกันนะจ๊ะ มาเอาล่วงมาแล้วล่วงมาแล้วล่วงมาแล้วอะไรวะโอ้โห เห็นแล้วสีดำดำอีกแล้วไม่ต้องเป็นทหาร มาว่ะลอดทหารด้วยได้ตังค์ด้วย มา 2,000 บาทบวกสวยๆนะครับผมนะอย่าลืม add กันมาละจ้า ไปแล้วนะ ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่ @88union นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ